ชาวจีนกลุ่มนี้มาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะร้าง ซึ่งห่างไกลจากความเจริญ ปัญหาก็คือบ้านต้นไม้ที่พวกเขาช่วยกันสร้าง เริ่มใช้งานไม่ได้แล้ว พวกเขาก็เลยต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่กันนะครับ เมื่อเลือกทำเลเหมาะๆในการสร้างบ้านได้แล้ว ชายคนนี้ก็เริ่มประดิษฐ์พลั่วจากวัสดุเหลือใช้ที่มีบนเกาะขึ้นมา เพื่อใช้ในการขุดดินสร้างบ้าน เมื่อสร้างเสร็จเขาและเพื่อนๆ ก็ช่วยกันขุดดินเป็นรูปสี่เหลี่ยม และลึกพอประมาณ แถมยังทำเป็นบันไดทางขึ้นเอาไว้ด้วยนะ ตอนนี้พื้นบ้านเหมือนจะเสร็จแล้ว เหลือแค่ตัวบ้าน พวกเขาก็เลยแยกย้ายกันไปรวบรวมท่อนไม้ที่มีอยู่บนเกาะมา เมื่อรวบรวมมาได้เยอะพอสมควรแล้ว ก็เริ่มสร้างตัวบ้านกันเลยนะครับ ทรงบ้านที่พวกเขาจะสร้างนั่นก็คือ เป็นทรงกระท่อมสามเหลี่ยม ที่มีเสาไม้แข็งแรงแข็งแรงอยู่ตรงกลางสามท่อน เพื่อใช้รับน้ำหนักของตัวบ้าน พวกเขานำท่อนไม้มาวางเรียงต่อๆกัน และมัดด้วยเชือกเถาวัลย์ที่หาได้บนเกาะอย่างแน่นหนา ทุกขั้นตอนถูกออกแบบอย่างประณีต ในตอนนี้บ้านหลังใหม่ของพวกเขาก็เกือบจะเสร็จแล้ว การสร้างบ้านในครั้งนี้กินพลังงานเยอะมาก มีเพื่อนสองคนอาสาออกไปหาอาหารมาให้ พวกเขามาหาแถวแถวโขดหินที่อยู่ริมทะเล บริเวณนี้มีหอยอยู่เยอะมาก ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไป เมื่อหาเดินมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับถังเหล็กขนาดใหญ่ เจ้าถังนี้ดูท่าทางใช้งานได้ พวกเขาก็เลยหยิบมันขึ้นมา เทน้ำออกก็ได้เจอกับปูที่อยู่ข้างในด้วยนะครับ อาจจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะ ของดีของอร่อย ก็จับมันมาด้วยเลยสิครับ เอาถังเหล็กที่เจอมาเมื่อกี้กลับบ้านมาด้วย ตอนนี้บ้านของพวกเขาก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะ ชายเสื้อส้มที่เฝ้าบ้านก็พาเพื่อนมาชมข้างในนะครับ ข้างในก็ดูสภาพดีเลยนะ ดูแข็งแรงไม่น่าจะพังลงมาง่ายๆ ส่วนเพื่อนผู้หญิงก็กำลังเตรียมอาหารอยู่ข้างนอก เธอใช้เป็นกระทะเหล็กที่หาได้บนเกาะนี่แหละ ในการทำอาหาร ดูจากสภาพแล้วธาตุเหล็กน่าจะเยอะน่าดูเลยนะ อาหารทะเลที่ได้มาค่อนข้างจะสด ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ แค่นำมาผ่านความร้อนก็อร่อยแล้ว เมื่ออาหารทะเลสุก พวกเขาก็มานั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อย เรื่องมันยังไม่จบนะครับ ยังมีต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป